วันนี้วันที่ 7นะครับ เรามาที่นั่งรถบัสที่จะไปเล่นสกีวันนี้
ไปเล่นสกีกัน
อันนี้ถึงเวลาพอดีเลยนะครับ ก็มีขลุกขลิกนิดน้อยเรื่องตั๋วหายบ้างอะไรบ้างครับก็ ไม่เป็นไร นะครับตอนนี้กำลังจะขึ้นรถบัสนะครับ วันนี้มาถึงที่ คัตสึ ยามะแล้ว เป็นไงตื่นเต้นไหมพิษ หรือเคยเห็นแล้ว
เมื่อวานนอนไม่หลับ
โอ้ถึงว่าสิเช้านี่
เพราะว่า เสียงกลดัง
เสียงก้นดังเสียงใครไม่รู้ไม่สัมภาษณ์ละเลือกไซส์เสื้อเลยครับ
サイズね、ここに
ดูตัวความสูงเห็นไหมมันมีความสูงเห็นไหม
อ๋อ160 170
เลือกเลยนะครับ
อันนี้100
คุณดูความสูง ลองสูงตอนนี้ลงมาเล่นสกีกันแล้วนะครับ สีเขียวสีชมพูสี ลูกหมากสีอะไรก็ไม่รู้หลากสี ไอ้นี่สีอะไรเนี่ย
สีเทา
สีเทาไม่มีไซส์ ตอนนี้หิมะกำลังลงเลยนะครับโอ้โห โรยมากเลยครับตอนนี้ เป็นไงครับรู้สึกไงบ้างคนเขียวคุณเขียว ฮะเห็นนะเห็นเดี๋ยวซูมให้เห็นสิวเลยอ่ะ โอเค ห่วงที่ร้านไหมครับ
ไม่ห่วง
ไม่ห่วงนั่นว่าแล้วอีกแล้ว
ห่วงตัวเอง
โทรไปหรือยังฮะโทรไปที่บ้านแล้วเนาะโอเคแล้ว
ห่วงตัวเอง
ไอ้สีชมพูนั่นใครวะน่ะ
สีชมพูไม่รู้ เมียใครไม่รู้
เฮ้ยใครวะน่ะ
คุณไว้คุณไว้
โอ้โอ้
กำลังตก
โอ้หิมะกำลังตกมากเลยหนาวมากเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวนะครับไปข้างบนนู้นแล้วก็ค่อยเริ่มสกีลงมาวันนี้เรากล่าวว่าจะ ทำท่าหลายๆท่าให้ดูนะครับวันนี้หลายๆคน จะมาปล่อยเด็กหรือปล่อยแก่ที่นี่ก็ไม่รู้ นี่บรรยากาศตอนนี้ครับหิมะเริ่มโปรยหนักมากขึ้นนะครับ หนาวมากๆแล้วตอนนี้ อันนี้ใครวะเนี่ย อันนี้ปุ่นปุ้นนะครับ ไหนเงยหน้านิดนึงสัมภาษณ์นิดนึงเป็นไงครับเฮ้ยอย่าโปะอย่าโปะไม่เอาอย่าโปะอย่าโปะเดี๋ยวโดนกล้องเป็นไงรู้สึกไงดีขึ้นไหมดีใจไหมดีใจไหม
ดีใจไหม
เป็นไงพีทอ๋อนี่พีทนะสีเหลืองๆเนี่ยเหมือนพีท
คนถ่ายรูป
นี่กำลังเริ่ม เปิดศึกแล้วนะครับ ไม่รู้เปิดศึกแล้วเปิดอะไรกันไม่รู้ ยังขยื่นไม่ได้เลยนะครับขณะนี้นะครับน้ำพาเป็นตัวนำ ไอตัวสุดท้ายอ้าวลงไปแล้วหนึ่งนะครับ เอาพอเองจะไปถึงไหมเนี่ยฮะ เขาไปกันหมดแล้วนะ เอา กลางขาเด้ลูกตัววีเด้ นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวก็ล้มไม่ต้องกลัวหรอก <laughs> กลางไว้ โอ้ จะถึงไหมเนี่ย สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ โค ซึยามะ
勝山。
คาซึยามะนะครับ ตอนนี้กำลังเล่นสกีกันอยู่นะครับนี่หลายๆคนอยู่ทางโน้นกันครับ ขอโบกมือหน่อยนี่จันแรมซังนะครับ ท่านเล็กซังอยู่ข้างหลังครับเล็กซัง
คุณยายแล้วขึ้นกระเช้าขึ้น ไป อู้สโก้ย
คุณปุ้นมองหน้าตากล้องหน่อย โบกมือหน่อยเนี่ยพี่กวดคุณปุ้นพีท
これ力いるな。
หิมะเริ่มตกหนักเลยนะครับตอนนี้ ดูเวลาไม่ออกนะตอนนี้กี่โมงนะครับ แต่รู้เราเหลืออยู่คนเดียวที่จะเล่นนะครับคือพีทน้องพีทนะครับ นี่บุญนั่งบนกระเช้านะครับ
หนาว
หนาวมากนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ด้านบนแล้วตอนนี้ค้างตึงแล้วครับ เบอร์82อยู่ไหวไหม
ไม่ชอบ
ไฟดับแล้ว ต้องค้างอีก2 ชั่วโมง หนาวไง คนมา ข้างล่าง เดี๋ยว
ไปตะข่ายรับอยู่
ตะข่ายรับอยู่ ตอนนี้นะครับเรามาถึงยอดเขาแล้วนะครับ ที่จะสไลด์ลงไปตอนนี้คุณแลนจันแลนจะเป็นคนแรกนะครับที่จะสไลด์ลงจากด้านหลังลงไปขอให้โชคดีนะครับเจอกันที่เมืองไทย
ได้
<laughs> เดี๋ยวไหลไปจริงๆมาถ่ายรูปอย่างนี้เดี๋ยวถ่ายให้ อันนี้ที่ถ่ายวิดีโออยู่ ไปยืนตรงนั้นเลย เดี๋ยวถ่ายชื่อนี่ครับของพีครับออเดอร์ของเด็กอนุบาล
เดี๋ยวกูด้วย
มีการแถมน้ำแถมยาคูด้วยครับอาหาร
มีครอบอะไรไม่รู้
กินตามวัยครับ ของคุณเล็ก
อันนี้ของเราเป็น ราเมง ราเมงชา
ตอนนี้เรากินข้าวเย็นนะครับที่แถวใน อุเมดะหลังจากไปเล่นสกีมานะครับ
อร่อยไหม
ยังไง ง่วงนอนเหรอ ฮะ
กำลังนึกถึงตอนที่ถูกชน
ฮะ
กำลังนึกถึงตอนที่ถูกชนตอนสกี
อ๋อเดี๋ยวดูภาพในนี้ได้เป็นพยานได้ อ๋อลุงขวดชนเหรอลุงขวดชนเหรออ๋อเขากำลังนึกถึงภาพขนาดนั้นอยู่
นึกไม่ออกหรอกว่า เพราะ
ไม่เจ็บหรอก
หันหลังให้
ใช่ใช่
รู้สึกอยู่นิ่งๆแต่พักมันเหมือนมีอะไร
กิมจิ
นี่
เนี่ยอันนี้มัน
ครบอ่ะ
ปลาเนื้อปลาไอตู่ที่วันที่ 11 นะครับเดือนมีนาคม 2555 วันนี้คือวันช้อปปิ้งอีกวันหนึ่งครับเอาขยะไปทิ้งนะครับเหม็นมากครับเหม็น
วันนี้9 องศา มาที่คาเมล่า
ต้องทานนะครับนี่ร้านทาโกยากินะครับ นี่นะครับทาโกยากิครับไอ้ ไทยมันมีในไทยกัน
เฮ้ย
บังโก
Japanese ทาโกยากิ
ไอ้ ทาโกยากินะ
ทาโกยากิ
ทาโกยากิ นี่ครับ400 เยนนะครับ8 ลูกนะครับ อันนี้ร้านขนมนะครับขนมไข่นะครับこの人名前はこの店名前は
この店の名前。
はい。
吉本人形カステラ。
あ、人形だ。吉本人形。
吉本で。
อ๋อ ครับเป็นแผ่นฉลากโฆษณาในพื้นที่ว่าแหล่งไหนแหล่งไหนของพื้นที่ของในพื้นที่นี้ที่ปากช่องหน้านำไปใช้ แล้วมีลูกศรย้อนแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยอยู่หน้าร้านสำหรับผู้ใหญ่นะครับ รอเพื่อนๆจะมานะครับ ตอนนี้ในโอซาก้านะครับนิปปอนบาชินะครับหิมะกำลังเริ่มตกครับตอนนี้ ปรากฏการณ์ เดินไปเลยโอ้ โอ้ ป้ายจะไปที่ยามาดาเนงกิ หรือลาบิวันนะครับ ที่นัมบะ ผู้ที่เขาช้อปปิ้ง ต้องเปิดเลน VIP ให้เลยนะครับเพราะว่า มีเศรษฐีเมืองไทยมาซื้อของกันเป็นล่ำเป็นสัน ต้องแยกเคาน์เตอร์ออกมาจากกัน ทั้งหมดนี้ไม่รู้ได้เป็นกี่ล้านเยนนะมั้ง นี่วันนี้ตอนเย็นนะครับ เรามาทาน เนื้อย่างนะครับ อยู่กับครอบครัวนะครับที่ เคยมากิน เมื่อทุกๆปีที่ผ่านมา เหม็นๆนะถอดเสื้อออกนะเหม็นนะจะบอกให้
เราชนไหน
คำไป คำไป
เชียร์เชียร์เชียร์
สนุกไหมอยู่ญี่ปุ่นสนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกมาก พรุ่งนี้จะกลับแล้วไหมเหรอ
เราก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะที่เราอยู่
ครับ
ญี่ปุ่นพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้ว
คืนสุดท้าย
รู้สึกประทับใจทริปนี้มาก
พรุ่งนี้อีกวัน
ขอบคุณที่ผู้นำทางที่ดี แล้วก็ขอบคุณหลาย ๆ สิ่งหลายอย่างที่บริการเราพร้อมทั้งเสื้อตัวนี้ที่ทำให้อบอุ่น อาริกาโตมาริอาไซ
ว่าแล้วพอได้เนื้อไปหน่อยเริ่มสดชื่นนะ นี่ครับเราเดินเพื่อให้ย่อยนะครับย่อยเนื้อนะครับ ขอบคุณมากนะครับวันนี้ผมเองก็รู้สึกเป็นปลื้มฮะเพราะว่า เนื่องด้วยเรา เดินทางไปด้วยความสนุก แล้วก็เหนื่อยแล้วก็
เจ๊คัดออกมา
อ้าว
ล้างมาเลยนะ
เออว่ะ ได้ครับเพราะว่านอกจากเราจะเหนื่อยแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าภูมิใจเป็นความทรงจำของเราสัก ครั้งหนึ่งซึ่งเราทรงจำนี้ทำให้
อย่าทำอย่างนี้มัน เดี๋ยวปวดหัว
นึกถึงเราได้ไปเล่นสกีเรื่องของ อาหารญี่ปุ่นไปช้อปปิ้งหายกันบ้างก็มีหลงกันบ้างก็มีรำคาญกันบ้างก็มี คันบ้างก็มี มันก็เป็นเรื่องที่เราคิดว่า ขำไหมวะ อย่าขำสิ <laughs> อย่าขำอย่าขำ สนุกไม่ใช่ลองถามทุกคนดูถือว่าเป็นเรื่องสนุกมาก
ว่าอะไรครับ อ้าว
อ๋อถามว่า เป็นไงได้กล้องใหม่ เหมือนซื้อหนึ่งได้สองซื้อสองได้หนึ่ง
ตอนแรกก็คิดว่ามัน40,000แต่ไปเช็คราคาแล้วมันไม่ถึง40,000แต่ก็โอเคไม่เป็นไรเราซื้อรุ่นที่ดีใหม่สุดแล้ว
อืมไวสุดละ
ใช่แล้วก็ได้กล้องถ่ายวิดีโอด้วย เป็นการจ่ายเงินที่ เรายังไม่ได้จ่ายรูดบัตรคนอื่นไปก่อน
โอ้โห คุ้มมากเลยครับ สนุกมาก โอ้โห เลื่อนไปแล้ว โอ้โห
สัมภาษณ์แค่เนี้ย
ยังไม่สัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อน
ไม่ทันสัมภาษณ์เลย เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอีคิวซองกลับมาก่อน สนุกมากเลยครับ ดูสิเสียงขามากับขากลับผิดกันเลย
อุ่นขามากับขากลับก็ผิดกัน
สนุกมาก 9 วัน 9 วัน วันแต่ละวันพระอาทิตย์ไม่ตกดินกลับบ้านไม่ได้ กลับบ้านไม่ถูก นอนเที่ยงคืนทุกคืน เช้ามามีช็อปทุกวันโอเค
ช็อปจนตังค์หมดแล้วหมดอีก
คุ้มครับคุ้ม คุยตัง
รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกสนุกแต่ก็ปิ้งก็ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงก็เลยอาจไม่สบายบ้าง เป็นภาระคนอื่นบ้างนะ
เป็นการเป็นงาน
เป็นงานเป็นงาน ไม่เราต้องบอกให้ความรู้สึกให้ทุกคนรู้ไงว่าเรามาแล้วรู้สึกเป็นยังไงใช่ไหม แล้วก็รู้สึกสนุกรู้สึกประทับใจเนาะแล้วก็ช็อปกันวินาทีสุดท้ายที่จะขึ้นเครื่องกันเลย ตังค์ไม่หมดไม่พอ
ไม่พอ
ก็จะช็อปจนตังค์หมดไปยิ่งตังค์หมดเกลี้ยงแล้วโอเค
เหมือนกัน
พี่รัน
ฮะ รู้สึกยังไงมั่ง ก็รู้สึกดีมาก
ดีใจที่ได้ไป
ดีมากดีมาก
ได้ไป
แค่นั้นเหรอ
กลับไปใช้ด้วยเงินที่บ้านก็ยังเหลือใช้ งก
โอเค
แค่นี้ค่ะ
เราจะกลับบ้านกันแล้ว อาหารมื้อแรกอยากได้ต้มยำกุ้ง สนุกไหม
ถามก็แบบมา
สนุกมากๆแบบใกล้ๆน้องๆ backpack เลยอ่ะ สนุกสนุกมากเลย
โอเค
โอเค เดี๋ยวกลับไปเรา plan ทริปต่อไปนะ next trip
รู้สึกยังไงบ้างคะสองคน
รู้สึกโอเค everything โอเคนะ
โอเค
ยกเว้นปุ่นปุ้นคนเดียวที่ว่ากำไรมากกว่าคนอื่นทุกอย่างก็ครึ่งราคา ใช่ไหม
คราวหน้าเราปลอมตัวเป็นเด็กอายุ 11 ดีกว่า
ใช่ใช่
ありがとうありがとう สนุกมากลูกสนุกมากเนาะเรามาเที่ยวกันใหม่คราวหน้ามาดูดอกซากุระ มาอีกทีก็ปุ่นปุ้นก็เป็นสาวแล้ว ตอนนี้คราวหน้าก็ไปไหนก็เสียราคาเท่ากันแล้ว
โอเค
ไปเจอกันที่กรุงเทพ
รู้สึกสนุก
พูดให้ดีๆนะ อยากกลับบ้าน
สนุกอยากกลับบ้านคิดถึงเพื่อนสนุก
สนุกแค่นี้เอาไม่เผยความในใจ
สนุกมาก
ไม่เผยความในใจลึก
ลึก
คิดถึงใคร
ๆไม่ได้พูดลึกไม่ได้เดี๋ยวเตรียมมาดู
ลึกๆเดี๋ยวเรามา
นี่ปุ่นปุ้นนะบ่นอยากกลับบ้านทุกวัน
Speak English
สึกเมื่อย
เมื่อยขา
เดี๋ยวคราวหลัง
ให้เขาพูดภาษาอังกฤษ
คง
อ่ะ